กุ๋งกิ๋งไปโรงเรียน เอกเอกเอกไก่โก่งคอขัน ดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า กุ๋งกิ๋งงัวเงียตื่นนอน เอาหน้าซุกหมอน ขอนอนต่ออีกหน่อยนะ แม่ปลุกลุกเถอะกุ๋งกิ๋ง ขี้เซาจริงๆ เลยนะลูกจ๋า รีบตื่นล้างหน้าแปรงฟัน วันนี้วันสำคัญ จำได้ไหมจ๊ะ กุ๋งกิ๋งตื่นขึ้นทันใด พลันนึกขึ้นได้ วันเปิดเทอมนี่นา รีบล้างหน้าแปรงฟันเร็วไว ใส่ชุดนักเรียนใหม่ เอาแป้งทาหน้า ปี๊ดปี๊ดเสียงแตรรถดัง รีบวิ่งหน้าตั้ง ไปก่อนนะแม่จ๋า ตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่ กุ๋งกิ๋งดีใจ ยิ้มแป้นเริงร่า กุ๋งกิ๋งเดินเข้าประตู สวัสดีค่ะ คุณครู หนูมาแล้วค่ะ เข้าแถวร้องเพลงชาติไทย ออกกำลังกาย ยืดแขนเหยียดขา เจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดี ชวนกันระบายสีศิลปะหรรษา เล่นสนุกกลางแจ้งตอนสาย เล่นทรายปีนตาข่าย ไม้ลื่นชิงช้า ใกล้เที่ยงล้างมือสะอาดสะอ้าน กินข้าวกลางวัน อ้ำ อร่อยดีจ้า เสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนชุดนอนสีหวาน ประแป้งเต็มหน้า นั่งล้อมวงตรงหน้าคุณครู ครูขาพวกหนู อยากฟังนิทานหรรษา คุณครูใจดีเล่านิทาน เรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางฟ้า ได้ฟังนิทานแสนสุขใจ กุ๋งกิ๋งหลับสบาย สายลมพัดมา ตื่นนอนตอนใกล้บ่ายคล้อย เก็บที่นอนเรียบร้อย ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณครูเปิดเพลงแสนสนุก กุ๋งกิ๋งรีบลุก ยักย้ายซ้ายขวา ชวนเพื่อนๆ มาเริงระบำ ร้องเล่นเต้นรำ ลันลันลันลา เก็บของเตรียมตัวกลับบ้าน สนุกสนานทั้งวัน กุ๋งกิ๋งยิ้มร่า ขึ้นรถยิ้มแย้มแจ่มใส โรงเรียนจ๋า บายบาย พรุ่งนี้มาใหม่จ้า